เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX GENTLEMAN 200 ปี 2017 นะครับผม คันนี้สวยมากนะ ใหม่มากเลย สีเป็นสีเดิมนะครับ ขาวเดิมจากโรงงานนะครับ สียังสดๆอยู่เลย เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะ ขับขี่ใช้งานได้ปกติ เครื่องไม่ดังแน่นอนครับ ท่อได้เป็นท่อเดิมเช่นกันนะครับผมคันนี้ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้นะครับผมใช้งานได้อีกยาวเลย สวยๆเลยนะครับคันนี้ใหม่มาก ไมล์น้อยอีกต่างหากนะ เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลย รถคันนี้แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะฮะ เอาไปขับกันหล่อๆเลย ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผม ทรงดีมากเลยฮะคันนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูเลขไมล์หลักพันโลเลยดีกว่า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 4,400 โลเท่านั้นเองนะครับผมมาฟังเสียงท่อกันเลย ทีเดียวรู้เรื่องฮะ เสียงจะประมาณนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับเปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ 27,900 บาทเท่านั้นเอง คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย